สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดู งานตีเส้นจราจรนะครับ นี่ เป็นเครื่องนะ จะเห็นได้ว่ามีพนักงานนะครับเขาตีเส้นนะ ใช้เครื่องเบนซินแล้วก็ใช้แก๊สนะครับ ไอ้เครื่องนี้น่าจะบังคับตัวเดินครับ ให้รถมันเดินแล้วก็ แก๊ส LPG ครับ โอ้ เดี๋ยวดูอย่างนี้พี่น้องดูครับอย่างนี้ตีเส้นมาสวยมากเลย นี่ครับสีจะออกตรงนี้นะ แล้วก็แก๊ส อาจจะมีความร้อนครับให้ความร้อนอยู่3จุด เห็นว่าเครื่องนี้น่าจะ ว่าแสนชุดนี้แสนกว่าบาทนะครับ ตีมาแล้วครับนี่ เอาวางเชือกแล้วก็ได้ระดับ เนี่ย ดูเอาพี่น้องเนี่ย โอ้ดีครับดี กี่นาทีแห้งโอเค
2 นาทีครับ
แห้งเลย อ๋อ ใช้สีอะไรสีอะไรแห้งเร็วจัง
สีเทอร์โมพลาสติกครับ
อ๋อเทอร์โม พลาสติก เทอร์โมพลาสติกนะ สีขาวด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ขาวเหลือง โอ้ไอเครื่องนี้กี่ปีแล้วครับนี่รู้ไหม
นานครับ
10แล้วเนาะ
ประมาณนี้ครับ
10-20 ปีแล้วมั้งนี่
ครับ
ยาวเลยลองดูนะ ไอตัวนี้อันนี้ใช้ขับเฉยๆ
ไหนครับ
ไอเครื่องเบนซินเนี่ย
นี่ครับ
เร่งตรงไหนเร่งเดิน
นี่ครับ
โอ้ตัวนี้นี่
ครับ
โอ้ แก๊สหมดไหมวันหนึ่งเนี่ย ถังนี่
3 วันต่อถังหนึ่งครับ
อ๋อโอ้ได้3 วันเลย
ครับ
3 วัน500เนาะ
ครับ
เฮ้ย3 วัน400นี่ ตีเส้นน้องตีมาแล้ว โอ้สุดจัดครับเนี่ย เขาเรียกว่าเครื่องตีเส้นจราจร นี่ครับ ตรงนี้ร้อนนะนี่ความร้อนอันนี้นี่ได้ ตีได้เป็นกิโลนี่
ถังหนึ่งได้200 เมตรครับ
200 เมตรหมดแล้ว นี่ครับไหลออกมาแล้วก็ โอ้หนาปึกเลย เอามีน้ำด้วยป่ะ
ครับ
น้ำอะไรน้ำเย็น นี่เนี่ย
อ๋อ เม็ดสะท้อนแสงครับ
ฮะเม็ด
เม็ดสะท้อนแสงครับ
อ๋อเม็ดสะท้อนแสง <laughs> ผมนึกว่าน้ำนะพี่น้องนี่ เม็ดสะท้อนแสงเนี่ยออกตรงนี้ครับ อ๋อเม็ดสะท้อนแสง เอ๊ะเราต้องปรับเข้ามาอีกเปล่า
ไหนครับ
ปรับเข้ามาไหม
ไม่ครับ
อ๋อได้ระดับแล้ว
ครับ
โอเคครับนี่ คืองานจราจรที่พี่น้องเห็นทั่วบ้านทั่วเมืองนะ ตีกันงี้นะครับนะตีเส้นอย่างนี้เลย เครื่องตีเส้นจราจร แล้วไอ้นั้นเขาหุงต้มอันนั้นเขาทำอะไรนะ
นะครับ
ควันออกเลยนะ อันนั้นเขาต้มสีรอนี่
ครับใช่ครับ
อ๋อให้มันร้อนแล้วก็เอามาเท
ครับ
โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันน้องว่า ตอนเขาเติมสีจะเติมยังไงนี่ นี่ safety ดีครับนะคนก็ใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็ สีเหลือง สีเขียวนะครับสะท้อนแสง โอ้ นี่ครับเร็วดีนะ มีเบี้ยวไหม มีเบี้ยวไหม <laughs> อ่ะ สีเหลือง <laughs> อ่ะ จัดให้พี่น้องได้ชมกันนะครับนี่ถือว่าที่เห็นตีเส้นทั่วประเทศนี่ ทำกันอย่างนี้เลย นี่ อันนี้ถือว่าอยู่บ้านนอกก็จะง่ายครับนะ ถ้าอยู่ในเมืองก็จะ จราจรติดขัดหน่อย อ่ะ มันมีหม้อต้มอยู่ สีออกตรงนี้นะครับ โอ้อากาศร้อนมากครับพี่น้องเลย ร้อนจริงๆ ใกล้หมดยัง โอ้ได้เยอะอยู่ นี่เล่นมา50 เมตรแล้ว นี่ครับออกงี้นะ แป๊บเดียวแห้งเลยบ่
ครับ2 นาทีครับ
โอ้2 นาที2 นาทีรถเหยียบได้เลย
ได้แล้วครับ
โอ้ นี่ครับไอเดียดีนะ ถ้าสร้างก่อน ก็ซื้อที่ไหนเนี่ยใครทำ
สั่งจากโรงงานครับ
โอ้ไม่ทำเองทำไม่ได้นี่ มีหลังคา เอ๊ะจริงๆน่า จะยืนได้เนาะไม่ต้องเดินเนาะ
อ๋อไม่ครับเดินนี้อยู่ครับ
เนี่ย อ๋อมันจะกระดกเนาะ
ครับ
<laughs> โอเคครับพี่น้องนี่ ไม่ธรรมดาครับ เส้นจราจรนี่ยกให้เขาเลย แป๊บเดียวครับรู้เรื่อง งานตีเส้นจราจร ก็ ตรงดีครับตรงดี ส่วนใหญ่ก็สีเหลืองกับสีขาวเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ ก็ ไม่เปลืองครับเชื้อเพลิงก็ไม่เปลืองนะ แก๊สก็ไม่เปลืองครับ ตรงดิ่งนะตรงมากครับเนี่ย ดิ่งเลย ขอตัวกันพี่น้องว่า นี่มาดูว่า เวลาเราขับรถไปขึ้นเหนือล่องใต้ก็จะเห็นเส้นนะครับ เส้นจราจรทั่วประเทศก็นี่แหละครับ สิ่งที่เขาทำขึ้นมาเป็นเครื่อง ตีเส้นจราจรต่างๆ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ